สวัสดีครับผมเอก ดี พี อาร์ นะครับวันนี้มีรถครอบครัวนะฮะเจ็ดที่นั่งมานำเสนอนะฮะเป็นรถแบรนด์หลักนะฮะจากค่าย Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ สี่ ดับเบิลยู ดี นะครับมาพร้อมกับเกียร์ออโต้สำหรับท่านใดนะครับที่นะครับครอบครัวใหญ่นะครับพ่อแม่ลูกนะฮะแล้วก็ลูกหลานมีเยอะ แนะนำเลยนะฮะรถเจ็ดที่นั่งไว้ก่อน หัวเดียวนะครับไม่พอ แคบไม่พอ สี่ประตูอาจจะไม่พอ ต้อง เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับนั่งสบายวิ่งทางใกล้ทางไกลสะดวกนะครับรวดเร็วทันใจแล้วที่สำคัญนะฮะมันเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะครับรถคันนี้ ออกเป็นสี ดำเดิมนะครับจากศูนย์จากโรงงานยังไม่เคยเปลี่ยนสีนะครับสีมาแบบนี้เลยอาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับคันนี้ปี สองพันเจ็ด อายุของเขาประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี แต่สภาพโดยรวมแล้วเอาได้ครับเหตุผลคือมันเดิมไม่ว่าจะเป็นล้อแม็ก ไม่ว่าจะเป็น บอดี้โครงสร้างรายละเอียดต่างๆรถคันนี้นะครับไม่มีชนหนัก พลิกคว่ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับ detail พร้อมๆกันเลยนะครับถือว่าเป็นรถนะครับที่ดูแล การบำรุงรักษา ไม่จุกจิกนะครับแล้วก็การเขาเรียกว่าการใช้งานนั้นสะดวกสบายนะครับแล้วก็อะไหล่บางชิ้นสามารถนะครับเทียบเคียงกับรถกระบะนะครับไฮลักซ์วีโก้ดีๆนี่เองนะครับหลายอย่างนะฮะใช้อุปกรณ์เทียบนะฮะคันนี้นะฮะได้เปรียบนะฮะกว่ารถนะฮะค่ายอื่นอย่างไรนะครับหนึ่งซื้อง่ายขายคล่องนะครับแล้วก็ ในเรื่องของอะไหล่นั้นนะครับแทบจะมีทุกชิ้นเลยนะครับนี่ฮะรูปทรงของเขาสวยงามครับมันเป็นตัวแวน ห้าประตูนะครับ เอส ยู วี นะครับสวยๆเลยนะฮะคันนี้ตัวจริงสีเงาแวบเลยอยากจะให้มาชมนะครับคันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ผิดหวังกับตัวเลข ไม่สูงนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะใครที่สนใจจริงๆ สามารถนะครับที่จะเข้ามาชมเดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยไหมจัดไปครับ เสียงดังไหม อ่ะนะครับเดี๋ยวชมกันต่อเลยนะฮะภายใน clean clean นะฮะย้ำ clean clean สีครีมเป็นเบาะหนังทรงเดิมจากป้ายแดงนะครับไม่ขาดฟองน้ำไม่มียุบนะครับหนังสวยๆนะฮะอาจจะมีริ้วรอยตามอายุแต่ถือว่าภาพรวมแล้วสมบูรณ์มากๆเลยครับเกียร์ออโต้เดิมนะฮะแล้วก็ โฟร์ wheel drive นะครับผมเห็นไหมฮะคอนโซลสวยๆเลยนะฮะพวงมาลัยเบาะภายในนะครับรถมาแบบนี้เลยนะครับรถมาแบบนี้เลยนะฮะเจ้าของค่อนข้างที่จะดูแลรักษาพอ สมควรนะครับผมนี่ฮะนี่แหละเขาเรียกว่า Fortuner รถที่ขายดีมากๆนะฮะถ้าเป็นประเทศไทยนะฮะยอดขายอันดับหนึ่งเลยนะฮะอันนี้เราการันตีอยู่แล้วนะครับผมแล้วนี่ฮะ clean clean อีกแล้วครับท่านนะฮะกับแผงประตูนะครับหลังซ้ายนะครับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำนะครับที่ใส่เอกสารนะครับแล้วก็ภายในนะครับที่นั่งสะดวกสบายนะครับมากๆเบาะแถวสองแถวสามนะครับสามารถที่จะปรับแล้วก็พับ เก็บได้นะฮะ เดี๋ยวปรับให้ดูเนาะอ่ะขออนุญาตนะครับปรับแบบนี้ครับ ปึ๊บนี่ฮะขั้นแรกอันนี้ก็สามารถวางของได้แต่ถ้าเราต้องการวางให้ได้มากกว่านี้ครับจัดไปนี่ฮะดึงมาแบบนี้ ว้าวนะครับก็คือพูดง่ายว่า ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาสามารถพับได้ในลักษณะแบบนี้นะครับโอ้โหข้างหลังนี้บอกได้เลยว่า โคตรกว้างเลยนะครับเห็นไหมฮะ บรรทุกของได้เพียบนะฮะ ยิ่งถ้าบอกว่าพ่อค้าแม่ค้าบอกว่าฉันไม่อยากขับรถกระบะ ฉันอยากขับรถที่เป็น เอส ยู วี ทรงเป็นแวนแล้วสามารถที่จะบรรทุกของตอบโจทย์ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยว่าจะใส่ของได้เยอะไม่เยอะดูกันตรงนี้นี่ฮะ คุณขายของอะไรอะตามตลาดนัดรองเท้ามือสอง เสื้อผ้ามือสองเครื่องสำอางแล้วก็ที่สำคัญนะฮะหลบแดดหลบฝนนี่คือจุดเด่นของรถแวนห้าประตูคุณมีหน้าที่แค่เปิดฝาท้ายแล้วก็ใส่ของเข้าไปสามารถที่จะหยิบยื่นออกมาได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วที่สำคัญนะฮะคุณสามารถนะครับที่จะจัดไฟแนนซ์ได้นะฮะ ไม่ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรขอให้คุณมีอาชีพสามารถตรวจสอบได้จัดผ่านแน่นอนครับอ่ะนี่ฮะ โอเคชัดเจนนะฮะ เบาะนั่งสามตอนนะฮะสามแถวนะฮะนั่งได้เจ็ดท่านนะครับผมอ่ะเดี๋ยวภาพให้ดูเลย คุณลูกค้าจะได้มองภาพให้ออกว่า มันสามารถที่จะบรรทุกของได้เยอะแค่ไหนดูกันเอาเองแบบชัดๆนี่ครับชัดเจนไหมฮะ กว้างขวาง พอสมควรนะครับนี่ฮะ นี่คือจุดเด่นนะครับไม่ว่าจะเป็นการขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วก็ง่ายดายมากๆนะครับพร้อมกับคันนี้นะฮะ ไม่ร้อนครับเพราะว่าแอร์นั้นนะครับ ถึงห้องผู้โดยสารมันเป็นแอร์หน้าหลังนะครับผมนี่ฮะอ่ะดูกันต่อนะฮะฝั่งทางด้านคนขับนี่ฮะแผงประตูนะฮะหน้าขวาแบบนี้เลยนะครับลายไม้รอบคันสวยๆนะครับคันนี้ก็ถือว่านะครับออปชั่นไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมาพร้อมกับแอร์แบ็กนะครับผมนี่ฮะ เบาะหนังสวยๆนะครับ เอฟ ซี นะคันนี้ ถือว่าพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวตัวเลขช่วงท้ายรายการจัดหนักจัดเต็มนะฮะใครที่เครดิตดีๆมาวัดกันเลยนะฮะ อ่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ มาดูห้องเครื่องนะฮะคันนี้นะครับย้ำไม่ใช่เบนซินย้ำอีกรอบไม่ใช่เบนซินมันคือเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร สามพัน ซีซี ดี โฟร์ ดี Common Rail นะฮะ สามพัน เทอร์โบนะครับผม คันนี้นะฮะพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าใครที่นะฮะสะดวกนะครับมา มาที่ร้านของเราแต่ถ้าไม่สะดวกยินดีส่งมอบถึงหน้าบ้านเลยนี่ฮะ อ่านะครับดูครับ นี่ฮะภายในห้องโดยอ่าห้องเครื่องนะครับสวยๆเดิมๆรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับราคานะครับและก็ ยอดผ่อนกันนะครับคันนี้นะฮะ สองพันเจ็ด Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ สี่ ดับเบิลยู ดี มาพร้อมกับเกียร์ออโต้เราเปิดราคาไปที่ สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น สามร้อย บาท สามปี สามสิบหก เดือนเท่านั้นใครสนใจครับโทรสายด่วนเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันธ์ย้ำเบอร์ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า สายด่วนพี่พันธ์นะครับก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าสวัสดีครับ